สวัสดีจ้า วันนี้ลูกสาวเล่นที่ศรีสะเกษ เบญจรักษ์ อำเภอเบญจรักษ์ จรักษ์พูดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ลูกสาวบ้านลูกสาว เอฟ ซี เข้าไปเต็มอันเนี้ยเข้าไปหาลูกสาว ไปเยี่ยมลูกสาว อ่า เช้าเมื่อเช้านี้พ่อเอกกับแม่หน่อยก็ไปโรงพยาบาลเนาะ พาแม่หน่อยไปโรงพยาบาลก็ขอให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรงพระคุ้มครองนะคะ อ่า อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกๆไปนานๆอืมพี่รันก็ ให้กำลังใจนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยสู้ๆสู้ๆสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ อ่าวันนี้ก็ขอให้คนเต็มอาญะคือเก่าเนาะ เมื่อเมื่อวานนี้เล่นที่มหาสารคาม ครอบครัวครอบครัวหันษาครอบครัวมีความสุข น้องลำเพลินลำแพนลูกสาว ก็ขึ้นไปพร้อมกันน้องลำเพลินกับน้องลำแพนก็ขึ้นไปพร้อมลูกสาวบนเวที เอ่อ สาวน้อย น่ารักมาก ไปเต้นกันอยู่ที่บนบนเวทีช่วยกันทำมาหากินน่ะศูนย์หน้าของสาวน้อยอ่ะ สามคนน่ะไปช่วยกันทำมาหากินน่ะ แล้วลูกสาวเราก็ไปมอบเงินให้น้องอ่า น้องเอ่อที่เขาเดินไม่ได้นะเขามาอยากมาดูลูกสาวอยากมาดูอุ๋งอิงเขาก็มาเยี่ยมอุ๋งอิงที่ เอ่อที่ที่งานเมื่อคืนเนี้ย แล้วลูกสาวก็ ลงจากเวทีไปเจอด้วยตัวเองนะแล้วก็ไปมอบเงินให้ด้วย เราตามคนไม่ผิดจริงๆนะ อุ๋งอิงอ่ะเขาคิดเขาคิดดีทำดีอ่ะ เวลาเขาเห็นอะไรเขาก็เวลาเขามีเวลาน่ะเวลาอุ๋งอิงเขามีเวลาเขาเขาเขาก็เขาจะทำแต่สิ่งดีๆน่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมอ่ะ แล้วก็เมื่อคืนนี้หน้างานเห็นไหมเมื่อคืนนี้หน้างานก็ไปขายบัตร คนเขาก็มาแถวเรียงแถวกันเต็มมาซื้อบัตรเข้าเข้าชมอ่ะ เข้าชมสาวน้อยเนี่ยคนมาจากไหนก็ไม่รู้มืดฟ้ามัวดินเต็มอาญะคือเก่าจ้า <laughs> เต็มอาญะคือเก่าจ้า <laughs> อุ้ยนะคะแล้วสาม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 พี่น้องก็ไปขึ้นเต้นกันอยู่บนเวทีเต็มอาญะคนก็เต็มอาญะแล้วก็อุ้งอิงอุ้งอิงโอ้นี่ได้ยินเสียงน้องกันชัยด้วยนะเขาเขาเอาเงินไปให้เอา เอามาลัยน้ำใจไปให้น้องลำเพลินลำแพนนะ แล้วเด็กก็มีสัมมาคารวะนะสองคนเด็กสองคนไปถึงก็พอพ่อแม่ให้ให้เงินให้มาลัยอ่ะก็ยกมือไหว้ก็ยกมือไหว้ขอบคุณ <laughs> น่ารักมากเลยพี่รันชอบมากนะน้องลำเพลินลำแพนน่ะแล้วน้องลำแพนน่ะเขาหน้าเหมือนอุ๋งอิงนะหน้าเขาเหมือนอีหลาน้อย หน้าเขาคล้ายกันเด๊ะเหมือนกันเปียบเลย พี่รันลงคลิปก็ไปช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะเออขึ้นไลฟ์เมื่อกี้ขึ้นไลฟ์ก็ ไปชนกับลูกสาวพอดีลูกสาวขึ้นไลฟ์ทุกที่ลูกสาวจะไม่ขึ้นไลฟ์ช่วงหกโมงเออบ้านเราสี่โมงครึ่งอะนะ อืมขึ้นช่วงสี่โมงครึ่งเดี๋ยวคงจะเตรียมตัวเตรียมตัวไปอ่ะพอดีวันนี้เล่นที่ศรีสะเกษด้วยก็เลยไม่ไม่ไม่รีบร้อนอะไรอืมพ่อฮักแม่ฮักก็อยู่ไปอยู่เป็นเพื่อน ไปอยู่เป็นเพื่อน ก็พ่อฮักแม่ฮักก็ไปอยู่กันที่บ้านอีหลาน้อยนั่นน่ะ ที่เมื่อคืนที่แม่หน่อยไม่ได้ไปที่มหาสารคามนะต้องอยู่อยู่ที่บ้านนอนพักผ่อน เช้าพ่อโอ้พ่อเอกก็พาพาไปโรงพยาบาลอืม น่าจะเดินทางกลับมาแล้วนะพี่รันว่า ก็เดินทางเอ่อขอสุขภาพแข็งแรง เอ่อพ่อเอกด้วยทุกคนด้วยครอบครัวสาวน้อยด้วยแล้วก็ น้อง YouTube ก็น่ารักมากเมื่อคืนนี้ลูกสาวอุ้ม ลูกสาวเขาไปอุ้มลูกสาวจะขึ้นเวทีลูกสาวบอกเดี๋ยวขอไปอุ้มน้อง YouTube ก่อน เด็กอะไรก็ไม่รู้น่ารักเนาะเออน่ารักจริงๆอ่ะ แล้วก็เป็นเด็กที่มีอารมณ์ดีนะ เวลาเออพ่อโจเขาเล่นแย่เล่นหรืออะไรเล่นเขาจะ เสือยิ้มยากอ่ะแต่พอพอแย่เล่นแล้วก็จะยิ้มอ่ะพอพี่น้องสาวไปอุ้มอ่ะพอพี่สาวไปอุ้มอ่ะอ่าพอพี่สาวไปอุ้มอ่ะก็จะยิ้มอ่ะยิ้ม น่ารักอ่ะ ได้น้องชายคงจะสามคนเนี่ยนะ ลำเพลินลำแพนแล้วน้อง YouTube ก็คงจะไม่เอาคนที่สี่คงไม่เอาแล้วล่ะคิดว่านะน่าจะเอาแค่สามคน สามสี่พี่น้องอืม มีอุงอิงมีสาวมีอุงอิงมีน้องลำเพลินลำแพนและน้อง YouTube ช่วยกันทำมาหากินเมื่อคืนนี้บนเวทีเต้นกัน น้องลำแพนเนี่ยสุดยอดมากเต้นกัน น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนี้เอ่อเริ่มพัฒนาเริ่มพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นไม่กล้าเต้นแต่พอได้เต้นก็สุดสุดเหวี่ยงอ่ะ เด้งดึงเด้งดึงไอ้เด้งดึงไอ้เด้งดึงเวลาเขาเต้นอ่ะนะกระโดดหัวเราะชอบใจมีความสุข พี่รันว่าเด็กๆที่เติบโตอยู่บนวงกับสาวน้อยนะอย่างน้องโจ อย่างลูกน้องโจอ่ะน้องลำเพลินลำแพนเงี้ยน้อง YouTube เงี้ยมันอยู่กับเสียงเพลงไง สุขภาพจิตดีอ่ะ เด็กก็จะได้ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เดินตามเดินตามพ่อ เหมือนน้องอิงอ่ะน้องอิงก็เดินตามรอยพ่อนะ ก็ทำมาหากินช่วยกันทำมาหากินอ่ะเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ดีอ่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม แล้วก็ชื่นชมชื่นชมลูกสาวที่ไปมอบมอบเงินให้น้องพี่น้องอ่ะ น้องคนที่เดินเดินไม่ได้นะ เด็กที่เด็กที่เขาเดินไม่ได้แล้วก็อยากมาดูอุ๋งอิงรู้สึกมากับญาติหรือเปล่า นะเข้ามามามาเยี่ยมลูกสาวที่หน้าเวทีลูกสาวก็ลงจากเวทีเดินเดินไปด้วยตัวเองอ่ะเดินไปหาด้วยตัวเอง แล้วไปมอบอ่ามอบมอบมาลัยน้ำใจให้น้อง ปลื้มใครเห็นก็ปลื้มนะแล้วยิ่งวันนี้นะที่ ที่เอ่อศรีสะเกษโอ้โห เตรียมพ่อฮักแม่ฮักอ่ะ เอฟ ซี หลานน้อยอ่ะเตรียมกันหน้าห้านเต็มเวทีอาญา เตรียมกันอ่ะ เตรียมรออุ๋งอิงอ่ะ วันนี้ลูกสาวขึ้นไลฟ์ อืมอุ๋งอิงขึ้นไลฟ์ พี่รันก็ เนี่ยลำเพลิน Official แม่แตนรู้สึกว่าแม่แตนถูกหวยสองร้อยสองเจ็ดกับ เอ่อกับแปดห้าห้าสิบบาท ก็ไปมอบอะไรให้หลานน้อยห้าร้อยอืมแม่แตนรังสิต แม่แตนนี่ก็เป็นแม่ฮักอีหลาน้อยนะและแม่อิสมุทรปราการด้วยแล้วก็น้องนโมด้วยน้องนโมแล้วก็แม่อิเตอร์ด้วยนะ แม่แม่น้ำหนึ่งด้วย น้องกบปิติพัฒน์นี่ก็ เอฟ ซี หลานน้อยเบอร์โทรนะเออเบอร์เบอร์เบอร์เอ่อธนาคารของลูกสาวศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เก้า ห้า อืมออมสิน มนดีเต้าเออเท่าอุดม อืม นี่น้องน้องอุดร สี่โมงสิบแปดให้อีหลาสองพันคะแนนสุดยอดมากเมื่อคืนนี้ลูกโอ้ลูกสาวจับฉลากไม่ได้จับฉลากได้ไม่ใช่เหรอ สองสองเจ็ดหกอ่ะ อุ้ยทุกคนก็เนี่ยวันนี้ก็มาลูกสาวก็ได้มาลายน้ำใจอ่ะเยอะมากเลย นี่ มาให้กำลังใจลูกสาวเยอะมากเลย นพรัตน์สอน อืม นี่สองสองเจ็ดหกมีไผ่ได้บอก็ถูกกันเยอะนะ พี่รันพี่รันไม่ได้ซื้ออ่ะเพราะคลิปนั้นพี่รันไม่ได้ดู ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักที่ให้มาลัยหลานน้อยที่ถูกหวยรวยเบอร์วันนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจก็ ลูกสาวขึ้นไลฟ์นี่ทุกคนก็เอาไป ให้กำลังใจลูกสาว วันนี้เล่นที่ศรีสะเกษไปให้กำลังใจกันเยอะๆ แล้วก็ คิดดีทำดีสิ่งดีก็จะตามมาเราติดตามคนไม่ผิดจริงๆติดตามองค์อิงติดตามสาวน้อยเด็กคนนี้เราติดตามไม่ผิดจริงๆกตัญญูรู้คุณนะคะ อ่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ก็ยังรักและลูกสาวเรายืนหนึ่งลูกสาวเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะช่วงเที่ยงเที่ยงของเมืองไทยนะคะ คลิปนี้ขอบ๊ายบายก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า